สวัสดีครับ มาติดตามช่องลุงลำไยนะครับ วันนี้ผมมีหัวข้อที่จะมา นำเสนอนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกเพื่อนๆหลายท่านนะครับ อยากทราบว่าการสะสม อาหารนั้นทำแบบไหนทำอย่างไรนะครับ มีคนยังไม่เข้าใจนะครับ เรื่องการสะสมอาหารนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง แบบนี้นะครับ พอชุดใบที่สองออกมาแบบนี้แล้วนะครับ เราจะต้อง ใส่ปุ๋ยนะครับแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ทางดินนะครับแล้วก็รดน้ำครับ รดน้ำให้ปุ๋ยนั้นละลายเพื่อจะให้ลำไยนั้นสามารถนำปุ๋ยไปใช้ได้ ไปสะสมไว้ที่กิ่งของลำไยนะครับ กิ่งก็จะใหญ่จะอ้วนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ คือการพ่นปุ๋ยศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ทางใบนะครับ เพื่อสะสมอาหารไว้ที่ใบ สิ่งที่จะพ่น ทางใบนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ปุ๋ยเกตศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ครึ่งกิโลนะครับ สาหร่ายทะเลสองร้อยซีซี เมจิกคลอโรฟิลสองร้อยซีซี เมจิกคลอโรฟิลนะครับจะช่วยให้ใบใหญ่ใบหนา มีพื้นที่ในการสะสมอาหาร สาหร่ายทะเลก็เหมือนกันครับ ช่วยให้ช่อใหญ่ ช่อยาวนะครับมี เขาเรียกว่ามีจิบเบอเรลลินนะครับผสมอยู่ในสาหร่ายทะเลแล้วก็มีกรดอะมิโนผสมอยู่ด้วยนะครับ อย่างละสองร้อยซีซีมีแคลเซียมโบรอนสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ พ่นห่างกันประมาณเจ็ดวัน ครั้งหนึ่งนะครับพ่นไปสัก สองสาม ครั้งนะครับลำไยก็จะ ใบเพสลาดพอดีนะครับ ถ้าใบลำไยเพสลาดพอดีนะครับ สำหรับสีใบลำไยที่เพสลาดนะครับก็คือสีเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ใบทุกใบนั้นต้องกางหมดแล้วนะครับ พอเพสลาด ใบกลางหมดแล้วเพสลาดแล้วนะครับเราก็จะใส่สารทางดินนะครับ พอใส่สารทางดินเสร็จ ได้ประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับเราก็จะพ่นสารทางใบ ในการพ่นสารลำไยทางใบนะครับ สิ่งที่ควรใส่ผสมกับสารไปด้วยก็คือชุดสะสมอาหารนะครับ ใส่พร้อมกับสารไปเลยนะครับ คือสารสามขีดนะครับหรือ สารชุดสำเร็จที่เขามีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับหนึ่งชุด บวกกับสาหร่ายทะเลสองร้อยซีซีปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยดอกดกนะครับ ครึ่งกิโล ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเกรดศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ สามขีด เมจิกคลอโรฟิล สองร้อยซีซี แคลเซียมโบรอน สองร้อยซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ พอเสร็จแล้ว พอพ่นเสร็จแล้วนะครับ วันต่อมาก็รดน้ำตามนะครับ รดน้ำตามร่องที่เราราดสารลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับสำหรับน้ำใส่ตามร่องสารเท่านั้นนะครับ แล้วก็นับไปอีกประมาณเจ็ดวันนะครับเราก็จะพ่นสารรอบที่สอง สิ่งที่จะใส่กับสารก็คือ เหมือนเดิมครับ มีสาหร่ายทะเลมีจิกคลอโรฟิล อย่างละสองร้อยซีซีนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ปุ๋ยเกรดศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ สามขีดปุ๋ยเกรดดอกดกนะครับ อีกครึ่งกิโล ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ แล้วก็น้ำตาลทางด่วนครับ อีกอย่างก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ พอเสร็จแล้วก็วันต่อมาก็ให้รดน้ำตามร่องสารนะครับตามที่ เราราดสารลงไปนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ หลังจากนั้น นับไปอีกเจ็ดวันนะครับเราก็จะเปิดตาดอกนะครับสิ่งที่ จะใส่ไปในการเปิดตาดอกนะครับก็มี สาหร่ายทะเลสองร้อยซีซีเมจิกคลอโรฟิลหนึ่งร้อยซีซี ปุ๋ยดอกดกครึ่งกิโลแคลเซียมโบรอนสองร้อยซีซีน้ำตาลทางด่วนสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ พ่นไปครับ สิบวันพ่นหนึ่งครั้งนะครับหรือใครมีเวลาเจ็ดวันได้ยิ่งดีนะครับเจ็ดวันพ่นหนึ่งครั้ง จนเห็นดอกนะครับ จนเห็นดอก สำหรับการใส่น้ำก็จะใส่ไปทุกๆเจ็ดวันเลยนะครับ ใส่ตามร่องสารไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่พ่นสารอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไม่ต้องรดน้ำนะครับ แต่สิ่งที่ต้อง เอ่อ คำนึงถึงด้วยก็คือความชื้นในดินนะครับ ต้องมีความชื้นอยู่บ้างไม่งั้นมันจะออกไม่ดีนะครับออกดอกไม่ดี การพ่นสารอย่างเดียวนะครับไม่ราดสารทางดินนะครับสิ่งที่ต้อง ใส่ผสมกับสารก็คือ หนึ่งนะครับมีสารสามขีดปุ๋ยเกรดศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ สามขีดปุ๋ยเกรดดอกดก ครึ่งกิโลนะครับสาหร่ายทะเลสองร้อยซีซี แคลเซียมโบรอนสองร้อยซีซี แล้วก็น้ำตาลทางด่วน สองร้อยซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ พ่นห่างกัน เจ็ด วันนะครับ พ่นอย่างน้อย สอง รอบนะครับ แต่ถ้ามีฝนตกลงมานะครับ ก็พ่นไปอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สามนะครับ หลังจากฝนตกทันทีให้พ่นทันทีนะครับ หลังฝนให้พ่นทันทีนะครับ สำหรับรอบที่สี่นะครับ ถ้าเห็นดอกมากับใบนะครับ มีใบออกมาด้วย ก็ให้พ่นอีกรอบหนึ่ง โดยลดสารลงเหลือแค่ สอง ขีดนะครับ นอกนั้นก็เป็นสาหร่ายทะเล สองร้อยซีซี แคลเซียมโบรอน สองร้อยซีซี เมจิกคลอโรฟิล หนึ่งร้อยซีซี แล้วก็น้ำตาลทางด่วน สองร้อยซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับการติดตามผมก็สามารถติดตามได้อีกช่องทางหนึ่งทางเฟซก็คือลุงลำไยเป็นภาษาไทยนะครับ ทาง YouTube ก็ช่องลุงลำไยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ